นี่นี่นี่เห็นมาสองขีด ตอนนี้ทายตอนทายแล้วเอาทาย ทำไมไหม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับสุทธิชัยชาแนลนะครับวันนี้จะพาท่านไป เที่ยวสนามกอล์ฟค่ายบดินเดชานะครับนำผู้สูงวัยนะครับมาได้กอล์ฟกันสนุกสนุกกันครับเชิญครับพบกันได้นะครับ
แจพร
เฮ้ยเจ้าเสียอยู่แล้ว
ไลฟ์สดค่ะกำลังไลฟ์สดสวัสดีนะ
สวัสดีครับป๋าพิชิตนะครับ อ่ามือหนึ่งของสนาม
หนาวแฮะ
<laughs> สนามอ่ากอล์ฟ
เดิน
บดินเดชาครับมือหนึ่งครับครับ ไต่เต้าจากอ่าโนเนมมาเข้า
สุดยอดสุดยอด
เข้าเบอร์หนึ่งแล้วครับครับครับขอบคุณครับ
สุดยอดมือหนึ่ง มือหนึ่งควงหนึ่ง
ฟ้าเบาตัวมา
มือหนึ่งควงหนึ่งนะครับ
ฟ้าเบาตัว
จับผ้าผู้เอพุ่นว่ะ
โอ้ย
จับ
ป้าบอกกับมือสองเลยเว้ยเนาะ
ชัดๆเลยเด้อ จับชัดๆเลยช็อตนี้
โอ้ยมือหนึ่งน่ะเนาะ
สวยครับสวย
เออ ป้าสวยใส่ไอ้บัตร เสียแต่ว่า
โปรโมทเนาะ
ได้
การโปรโมทเออโปรโมทเจ้าของเนาะ
เสียได้กลาง
น้องพรพร จ้าพร แล้วที่เลี้ยงอาหาร เขาเที่ยงเก้าบาท สามสิบ มันก็จะพวกเกินสี่สิบหรอกนะอยู่ค่ายทหาร
อ๋อออกซ้ายค่ะฟอ
ปั๊บ
ฟอ
โอ้ย
โอ๊ย
ตุ้มเลย
โดน
ตุ้มเลย
เกือบโดน
พัดพัด
พอดค่ะ
เดี๋ยวลูกไปเบิ่งให้ป้า
นี่ละนี่ละของเจ้าในลูกนี้นะใกล้ๆนะ
เอาผ้านี่
หนูไลฟ์สดนะคะ
นี่หลุมที่เท่าไหร่นี่
หลุมห้าค่ะ
นี่หลุมที่ห้านะครับเป็นหลุมที่สวยงามมากนะครับถ้าท่านใดยังไม่สัมผัสนะครับขอเรียนเชิญนะครับสัมผัสหลุมนี้นะครับตีได้พาแน่นอนนะครับ
พาสี่
ขึ้นมา สี่
สี่ออนค่ะ
สี่ออนอ้าว ขึ้นมาสี่ออนนะครับจะทำได้ไหมเดี๋ยวก่อนนะครับ อ่าขอออฟฟิศนะครับยังอยู่ขอบกรีน หาอยู่ พอด
ฟ้าแต่งหน่อย
เลี้ยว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 
ตัวถอยตัวถอยว่านี่
ครับป้า สวย
โอ้ยมันจะเป็นไรอย่างเนาะ โอ้ แรงไปแล้ว
มันงามนะ
เอาลงพอดีได้พาพาพา
ครับจะมีปลาบ่อพิษโอ้ ย ถ้าพัดลงก็ได้สี่นะครับ
สี่
บ่เบิ่งเนาะเอ๊ะ คันเบิ่งมันบ่ลงนะต้องเอาแบบบ่เบิ่ง
เอาอย่างสักกันบาทเนี่ยเขาคงให้สักกัน
หันหน้าเบิ่งกล้องแน่นี่
ฮะ
อ่ะมือหนึ่งมือ
ลงเด้อ
เอา
หนึ่งมือหนึ่ง
บ่ลง
เอาไว้เนี่ย
มือหนึ่งเยสธร
เอ่อบ่ลงอาย เอฟซีมันเพิ่นเบิ่งอยู่เด้
วันหลังตามมาแล้วเร็ว
เบิ่งทั่วโลกอยู่เด้ นี่พัดได้เรียนได้บ่
อืม
ครับเราจะพักพักผ่อนกันตรงนี้นะครับ
นี่รอบรอบ
หลังจากเรา
แม่
มาจากหลุมห้าเราจะพักผ่อนตรงนี้
ไอ้
มีอาหาร
เอานี่สักกันเนี่ย
มีขนม
เอาครับเอา
มาบ้างกันนะกันนะกัน
สำหรับที่จะให้
เดี๋ยวเบื่อได้ไหม
ท่าน
โอ้ย
นักกอล์ฟทั้งหลายได้ลิ้มชิมรส
เอาคนละป๋องสักกัน
โอ้ย
กันนะครับ
โอ้
ถ้า
สอง
ลูกกอล์ฟหมดก็มานี่นะครับ
สองเดือนเกินเนี่ยยังไม่ทันได้กินยังเรื่อง
นั่นแหละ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 
นะครับ
ไอ้
อยู่กับ
ครับ
แม่ค้าแสนสวย
มี
ใช่
ของเรานะครับ
มาซื้อไอ้ลูกใหม่ไว้
ก็ เออมีกำลังใจ
ครับครับ
ที่จะ
รู้อยู่ไอ้ที่ใหม่ๆนะเก็บไว้ซ่อนไว้หน่อย
ไร้ต่อไปนะครับ
เอาเบียร์สิงห์ เบียร์สิงห์สี่ป๋อง
ไปว่าท่านเอาดอก
ฮะบอกบอก
บอก ไปเดียวกาแฟดำกาแฟ
แค่นั้นบ่มี
คันคันบ่บ่มีดำก็เอาแดงก็ได้
กาแฟอะไร
แค่เด็ก
อินวันบ่
เอาเพิ่นเอาผมบ่เอาเพิ่นบ่เอา
กาแฟอินวัน
เอากาแฟเอากาแฟฟองหนึ่งครับ
ฮะไป
อินเอ้านี่บ่
ถ้าลูกสี
เอาสดานั่นลูก
เก็บไว้ไง
แต่ว่าลูกเยอะอันละร้อย
สดา
มันมีอยู่แล้ว
จ้า
ก็นึกว่ามันลูกใหม่
ไม่ใหม่ไม่ใหม่
งา
ถ้าลูกใหม่ๆไม่ป๋า ถ้าลูกปีก่อนไม่ต้องมา
เอาป้าเอาเราลูก
ไปนี่บ่ว่าเขาไปจ้าง
ก็ตกก็คือบ่
ถ้ารอบสองก็จะเป็นหลุมสิบนะครับ ถ้ารอบแรกก็เป็นหลุมเก้า อันนี้เป็นหลุมสิบ
ไปไปไป
ไปไล่ไป
โอ้เนี่ยไปไกลเลย
รีบไปหาละ สีแห้งมาสีแห้งไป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  นี่นั่นขึ้นที่
นั่นไปไหนล่ะ ผ่าน
บ่ไปยังไหนสิไปกินอีกอยู่
ไม่พอใจไป
แม่นอยู่ว่าหันน้ำ
สมบูรณ์ ตัวของพลโปเอ
สิไปกินกาแฟดำอยู่ ไปดูของสวยๆงามๆด้วยพ่อ
โอเอหลุมสิบช็อตนี้สวยงาม ครับ
พ่อแย่กับเบรกไว้แล้วเมื่อกี้
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องลาคุณผู้ท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขนะครับพบกับสุทธิชัยชาแนลอย่าลืมติดตามสุทธิชัยชาแนลเยอะๆเลยนะครับจะได้มีคลิปดีๆให้ท่านได้ ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ